สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The กันนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ เจ็ด นะครับผมในเซิร์ฟ หกศูนย์แปด นะเออ นะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาบอก ขั้นตอนนะครับผมในการเล่นแต่ละวันนะครับซึ่งเป็นการเล่นของผมนะครับผม ก็อาจจะแบบ นิดนึงแหละเอออะไรก็ไม่รู้ช่างมัน นะครับผมอย่างแรกนะเข้ามาที่ House นะครับผมแล้วก็ เลือกไปที่ figure นะครับผมอย่างแรกเลย figure อยากจะบอกว่าให้หาฐานมาใส่ให้ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะบวกพลังให้กับเรานะ ไม่มากก็น้อยนะครับผม ส่วนวันนี้ก็จะเป็น เป้าหมายนะครับผมผมเวลสี่สิบหกนะก็จะเปิดเป็น ดาวนะครับผมเพราะว่าดาวจะช่วยให้ พลังเร่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ฝึกฝนนี่นะ อันนี้แนะนำว่าให้กดทีละหนึ่งนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมกด ไปแล้วหกสิบครั้งนะครับผมแล้วก็ดองไว้นะดองไว้เล่นลงยิมขั้นกลางนะครับผม มาต่อมานะครับ เน็ต ช้า ต่อมานะครับผมเป็นของไซตามะนะ ซึ่งผมยังทำไม่เสร็จเลยนะเพราะว่า ไม่ว่างนะครับผมเมื่อตอนเช้าก็ รอไปนะครับผมสองชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวอันดับผมตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสุ่ม ตั๋วให้ดูกันนะครับผม สำหรับใครที่ถามว่าผมจะย้ายเซิร์ฟไหมนั่นเหรอ ก็รอดูเอา รอดูรอดู ซึ่งคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ มันก็แบบเหมือนจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยสถานีสะพายก็ไม่แค่มาดองตั๋วไว้นะแนะนำว่าให้ดองตั๋วไว้นะครับ อย่าเพิ่งกดหมดนะ กิวก็ทำเหมือนเดิมนะครับผมประจรก็กดเหมือนเดิมเลย นะประลองก็วันนี้ปลดล็อกเป็น วันนี้หรือเปล่าวะเออวันนี้แหละมั้ง ปลดล็อกเป็นแดน โกนะครับผม ก็นะใครจะเล่นก็เล่นนะครับ อันนี้ก็ตีให้ครบนะ ส่วนท้าสู้วันนี้ฮีโร่เอ็กปีศาจนะผมแนะนำว่าให้ตีจนตันนะเนี่ยให้มันตันแบบนี้นะครับผม จะได้วันเสาร์ก็จะได้มาตี ให้ทันนะครับผม ประมาณนี้นะ ฝึกขั้นพิเศษวันนี้ผมลงเป็น อ่าโซนิกนะครับผม ไหนวะนี่ไง ผมลงเป็นโซนิกนะเพราะว่าทำโซนิกสามดาวนะซึ่งก็ทำได้แล้วนะ โคตรตึง แต่ว่าผมก็ใช้เศษจนหมดเลยนะ เหลือสองอัน ตัวดำผมซื้อไปสามสิบใบนะครับผมจากเมื่อวานนะ เพราะว่าเมื่อวานมันหมดแล้วนะ ก็ลืมอัดคลิปมาลงนะครับผม ก็ขออภัยด้วยจริงๆ ส่วนศูนย์กลางฝึกฝนนี่นะครับผม ผมก็ฝึก skill แค่สองแค่แค่นี้พอนะ เพราะว่ามันเปลืองตังค์นะครับผม ก็จะไม่ฝึกเพิ่มนะ ผจญภัยนี่ก็เล่นเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ฝึกนินจานี่ก็ไม่ซื้ออะไรแล้วนะครับผม นอกจากแพ็คแรกก็คือแพ็คนี้ ไม่ก็ถ้าแบบคนมีตัวดีๆก็ซื้อได้นะอันเนี้ย โอเคครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่า ขอประเดิมด้วยตัวแดง จริงๆผมอยากสุ่มอันนี้นะ แต่ว่าอาจจะเค็มนิดนึง ผมเอาตัวนี้ดีกว่า go ขอทอง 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 เค็ม ตัวม่วงต่อเลย เฮ้ย ขอเปลี่ยนเป็น โอ้โห มีแต่อันเค็มอ่ะ โอ้โห เพียบเลย เดี๋ยวสลับเป็นอะตอมิกมั่ง เผื่อออก go รอบที่แล้วเสียใจมาก เค็มบือ โอเคนะครับทุกท่าน ก็ประมาณนี้เลยนะ ใครสงสัยอะไรก็สามารถถามได้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าวันไหนแต่เจอกันใหม่แน่นอน จุ๊บๆ